วันนี้ก็ตามที่ ได้นัดแนะกันไว้ว่าในช่วงภาคกลางคืน ของวันที่ 6 ก็เป็นการสรุป ของวิชาปาฐกถาธรรมการนะครับคัดไปเรียบร้อยแล้วห้องจับฉลากหรือยัง น่าจับฉลากเลยนะเอา นะ อันนี้มนต์นะครับ อันนี้มนต์จับฉลากเลย นะครับ เขียนชื่อไว้เรียบร้อยแล้วเอา เขียนว่าเอานิมนต์ จับเองเลยนะนิมนต์นะกลุ่มหนึ่งก็เบอร์หนึ่งจับเลยจับเลย นะเดินไป นะครับ ตามลำดับเลยนะ
จับฉลากกันตอนนี้จับฉลาก
นะครับ เบอร์หนึ่งได้หมายเลขอะไร หมายเลข หมายเลข 3ก็คือ หมายเลข3ก็กลุ่ม3นั่นแหละหมายเลข3ออกมาก่อนเลย กลุ่ม3นิมนต์ออกไปนั่งก่อนแล้วก็อ่านชื่อนิมนต์เอากลุ่มเบอร์2ได้เบอร์2เลยนิมนต์เลยกลุ่ม2นะกลุ่ม2ระดับที่2กลุ่ม2กลุ่ม3ได้เลข กลุ่ม3ได้เลข6กลุ่ม3หมายเลข6เอาเลข6ออกไปเบอร์ กลุ่ม6ออกไป นะกลุ่ม6กลุ่ม4ได้เลขอะไร กลุ่ม4นิมนต์ลำดับที่4กลุ่ม4นั่งตามลำดับนะแล้วก็ ไปจดชื่อมา กลุ่ม5ได้เลข กลุ่ม5ได้เลข5แล้ว กลุ่ม6ได้หมายเลข1นะกลุ่ม6ได้หมายเลข1ก็นะครับนั้น กลุ่ม1ก็อยู่ลำดับสุดท้าย และตามด้วยภิกษุณีแล้วก็แม่ชี นะภิกษุณีแม่ชีนะ แล้วก็จดชื่อมาทีนี้แล้วค่อยเอาชื่อมานะครับก็ไปจดชื่อมาตามลำดับ นะครับ นะครับก็ นะครับจะได้ตามลำดับจะได้ประกาศ นะครับนั่งตามลำดับที่จับหมายเลขได้นะครับก็จับเองและได้เอง เพราะว่า เราได้ตามลำดับ นะครับ เขียนมาลำดับเพราะว่ากรรมการจะได้รู้ว่า ลำดับที่เท่าไหร่จะได้ให้คะแนนถูกต้อง นะกรรมการนะครับ เดี๋ยวค่อยอ่านรายนามพระคุณเจ้า นะครับผู้ที่เข้า ปาฐกถาหรือเข้าประกวด นะเข้าประกวดเสร็จแล้วจะได้อ่านรายชื่อคณะกรรมการ นะแต่ละรูป นะครับ นะครับลำดับ ที่หนึ่งก็กลุ่ม6นะครับกลุ่ม6นะครับ ได้ส่งในนามกลุ่ม6คือพระศิวพันธ์ นามสกุลนั่นนะช่างถม นะไม่ได้เขียนฉายาให้ พรรษา13อายุ53สังกัดวัดปรีชาศรัทธา ตำบลวัดยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ในหัวข้อเรื่อง สังคหวัตถุ นะครับกรรมการคือ ระดับที่หนึ่งคือกลุ่มที่6นะกลุ่มที่6ระดับหนึ่งหัวข้อ สังคหวัตถุ4นะครับระดับที่2กลุ่มที่2พระ พัฒนะ ฐานวัฒโน ทาวัตวัตโตวัดอะไรนะ ปานวุฒโธ นะครับพรรษา2อายุ51สังกัด วัดเขาพุทธโคดม ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีหัวข้อเรื่อง อิทธิบาทสี่ นะครับอิทธิบาทสี่นะครับ นะลำดับที่2กลุ่มที่2นะครับกรรมการนะครับในหัวข้อเรื่องอิทธิบาทสี่ ลำดับที่3กลุ่มที่3พระ ชินดนัยสุชาโตพรรษา1อายุ24สังกัดวัดป่าเทพพิทักษ์วนาราม ตำบลตาเมืองอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ในหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ในการลำดับที่3กลุ่มที่3ในหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ลำดับที่ 4 กลุ่มที่ 4 พระ จักริด เขมะจิตโต พรรษา 18 อายุ 50 สังกัดวัดป่าบ้านม่วง ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หัวข้อเรื่อง สังคหวัตถุ 4 นะกลุ่มที่ 4 หัวข้อเรื่อง สังคหวัตถุ 4ครับลำดับที่ 5นะลำดับที่ 5 กลุ่มที่ 5นะลำดับที่ 5 กลุ่มที่ 5 พระนนทพัฒน์สิริปัญโยพรรษา 1 อายุ 27 ปีสังกัดวัดป่ายาง ตำบลท่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ในหัวข้อเรื่องอิทธิบาท 4นะครับลำดับที่ 5 หัวข้อเรื่องอิทธิบาท 4ในลำดับที่ 6นะลำดับที่ 6 กลุ่มที่ นะ ลำดับที่ 6 กลุ่มที่ 1นะกลุ่มที่ 1 ลำดับที่ 6นะฮะกลุ่มที่ 1 พระเจษฎาอัควันโน พรรษา 1 อายุ 35 ปีสังกัดวัด ป่าคำเจริญตำบลบ้านโพ อำเภอโพพิสัยจังหวัดหนองคายในหัวข้อเรื่อง บุญกิริยาวัตถุ 3นะครับกลุ่มที่ 1นะบุญกิริยาวัตถุ 3ลำดับที่ 6แล้วก็ ภิกษุณี นะ ภิกษุณียังไม่ส่งชื่อนะ ส่งมาแล้วไม่ได้พิมพ์นะยังไม่ได้ส่งชื่อ นะภิกษุณี นะครับ ส่งชื่อยังน้ำหวานไหนไปยัง ภิกษุณีเอาชื่อมาส่งแล้วกับแม่ชี มาส่งยังไม่พิมพ์ให้หรือเปล่า ดูตรงไหนนะอยู่ตรงไหนดูด้านหลังอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว นะภิกษุณีระดับที่ นะครับ ระดับที่ 7นะธรรมรีแต่ว่าธรรมวารีภิกษุณีพรรษา 8 อายุ 59 สังกัดสำนักปฏิบัติธรรมวารีโพธิญาณตำบลนิเวศอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดหัวข้อเรื่อง อบายมุข 6และก็แม่ชี ชุตินันชูจรัส บวชมาแล้ว 9 ปีอายุ 56 ปีสังกัดวัดละหารไร่ ตำบลบ้านค่ายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ในหัวข้อเรื่อง บุญกิริยาวัตถุ3นี่ลำดับที่8นะมี8ท่านด้วยกันที่จะมาปาฐกถา ธรรมในวันนี้นะครับครับต่อไปก็ทำความรู้จักกับคณะกรรมการ นะครับผู้ที่ให้คะแนนลงคะแนนให้ นะครับรูปแรก นะครับ ท่านก็มีนามว่าพระอาจารย์สวัสดิ์ปฏิโป นะครับเป็นพระ วิปัสสนาจารย์รุ่นที่27นะรุ่นที่27นะเป็นอาจารย์สอนในวิชา สอบอารมณ์ นะครับนะสอบอารมณ์แล้วก็ท่านก็สอน แบบประจำอยู่ที่วัดสอนพระพิธรรมจบพระมหาพิธรรมบัณฑิต นะครับก็สอนประจำอยู่ที่วัดในสังกัดวัดสุวรรณประสิทธิ์นะครับรูปที่สอง นะครับหลวงพ่อสำรวยธรรมธีโร วิปัสสนาจารย์รุ่นที่29นะสังกัดวัดโบสถ์ จังหวัดเพชรบุรี นะครับวันนี้ก็หลวงพ่อสำรวยเป็นผู้ที่ ได้ว่านักฟังได้ว่านักฟังนักวิเคราะห์เพราะท่านจะวิเคราะห์ตลอดนะครับนี่หลวงพ่อสำรวยนะครับก็ประจำก็คือหน้าที่ประจำเป็นพิธีกร ภาค หัวค่ำ นะครับหลวงพ่อสำรวยธรรมธีโรและก็รูปสุดท้าย นะครับคือหลวงปู่คารม คุณากะโร วิปัสสนาจารย์รุ่นที่30นำทำวัดสวดมนต์ นะสังกัดวัดวิมุตตยารามนะบางพลัดกรุงเทพมหานคร นะครับนี่หลวงปู่คารมและก็ผู้ให้คะแนน นะครับผู้ให้สัญญาณระฆังก็คือพระอาจารย์โชคชัยและก็พระ อาจารย์โชคชัยนะครับให้สัญญาณระฆังตีระฆังเคาะระฆัง นะครับแล้วก็พระอาจารย์วัชระ นะ รวมคะแนนช่วย จับเวลานะจนจับเวลานะครับให้เวลา นะครับในทำความรู้จักทั้งหมดนะครับคณะกรรมการทั้งหมดพร้อมแล้ว นะครับและทุกรูปก็พร้อมแล้วนะครับกติกา นะครับกติกาก็ฝึกมาแล้วคือกติกาคือฝึกฝนมาแล้วนั่นคือกติกาที่เราได้ฝึก นะครับจะบอกตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะฝึกมาแล้วนะครับกรรมการจะได้ให้คะแนนได้ถูกต้อง เดี๋ยวบอกแล้วก็ไม่ได้นะครับเพราะฝึกมาไงก็ว่าไปตาม ที่ได้ฝึกมาแล้วนะครับนะแล้วประการแรกก็ออกมาก็ เรียกว่าไหว้พระ นะเรียกว่าประธานคือพระพุทธรูป นะครับที่โต๊ะหมู่บูชานะครับอันนี้นะครับประการแรกแล้วก็นะครับมาก็ทำความเคารพคณะกรรมการก็แล้วกัน นะครับทำความเคารพคณะกรรมการนะครับพอจับไมค์ปุ๊บ นะเสียงคำแรกออกปุ๊บ นะตั้งเวลาทันที นะครับตั้งเวลาทันทีนะครับเรียกว่าเวลาก็จะเดินไป 8 นาทีสัญญาณระฆังจะดังเป้งขึ้นมาหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งแล้วต้องเตรียมแล้ว เตรียมที่ขมวดหัวข้อ นะต้องสรุปแล้วนะต้องรีบสรุปแล้วนะครับ พอครั้งที่สองนะต้องสรุปแล้วนะต้อง สรุปแล้ว นะเตรียมตัวที่จะให้พรพอครั้งที่สามคือจบ นะครับก็คือเดี๋ยวครั้งที่สามก็คือสรุปจบนะครับครั้งที่สามคือจบนะครับสัญญาณระฆัง8 นาทีตีหนึ่งครั้ง9 นาทีตีสองครั้ง10 นาที ตีสามครั้งนะครับนี่สัญญาณระฆังนะครับ ให้สัญญาณระฆังตามเวลานะครับนั้นต้องใช้เวลา10 นาทีเนี่ยให้คุ้มค่า นะจะได้เตรียมตัวมาหลายวันแล้วคงจะซ้อมไว้หลายสิบรอบแล้ว นะครับวันนี้แหละนะที่ซ้อมมาเป็นยังไงวันนี้นะครับเวทีนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกรูปนะครับแสดงความสามารถแสดงออกนะครับในการที่เราได้ฝึกฝนอบรมมานะครับและก็ทุกรูปแต่ละกลุ่มก็เป็นผู้ให้คะแนนให้กำลังใจคะแนนในใจ คะแนนนะครับและก็นะครับเป็นกำลังใจคือทุกรูปก็ให้กำลังใจนะพระพี่เลี้ยงรูปก็ให้กำลังใจครับลำดับต่อไปได้เวลานะครับตามลำดับนะครับ